ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับซันนครินทร์นะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่สวนเบญจมาศบ้านไร่นะครับอำเภอตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นแปลงดอกเบญจมาศนะครับ ช่วง ที่ไปที่มานะครับ ถามว่าทำไมถึงถึงสนใจในการปลูกเบญจมาศ เนื่องจาก ชื่นชอบในการทำเกษตรอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็หาช่องทางโอกาสในการปลูกดอกเบญจมาศเนี่ย เบญจมาศซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างมากนะครับผม ก็เลยหาช่องทางในการที่เราชื่นชอบนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาปลูกเนื่องด้วยทั้งราคาการตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไม่มีการแข่งขัน เยอะครับผมก็เลยตัดสินใจปลูกครับผม นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์เบญจมาศที่เราปลูกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่ามัมมาเลนะครับ จากประเทศมาเล ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นปิงปองสีเขียวนะครับปิงปองสีเขียวส่วนตัวนี้มัมชมพูกลีบบางครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปิงปองสีขาวนะครับผมปิงปองสีขาว แล้วมาดูดอกต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้ม สีส้มนี่คือมัมมัมสีส้มตัวนี้ก็จะเป็นดอกตระกูลคล้ายๆกันเลยครับผมก็คือเป็นพวกกลีบบางเหมือนกัน ก็จะมีสีส้ม สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีขาวครับ แต่ว่าที่สวนเราก็จะมีแค่สีถึงสองสีตามความต้องการของตลาดครับผม ต่อไปก็จะเป็น สีชมพูนะครับ ตัวนี้ชมพูแคทอาย ตัวนี้ก็จะเป็น สีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าเป็นดอกมัมได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่พื้นที่เขาเรียกนะครับผมต่อไปจะเป็นดอกมัม มัมหน้าตันนะครับผมมัมหน้าตันเนี่ยจะมีสองสีนะครับที่ที่สวนเราเลือกใช้ก็คือมัมหน้าตันสีขาวใจเหลือง บางที่เรียกอ่าขาวไข่ดาวนะครับผมว่าลักษณะเด่นของเขาก็คืออ่าคล้ายไข่ดาวนะครับผมไข่ดาวตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดมากเช่นกันครับผม ครับตัวนี้ก็จะต่อไปก็จะเป็นแปลงสีเขียวนะครับตัวนี้ ต้องการของตลาดก็มากเช่นกันครับจะเป็นร้านดอกไม้ต่างๆนะครับต้องการใช้ว่ามีสีสันที่แปลกตาดีนะครับเพราะว่าดอกไม้ส่วนมากเราจะเห็นกันเนี่ยจะเป็นแค่สีขาวสีเหลืองเป็นสีพื้นๆทั่วไปนะฮะแต่ส่วนสีเขียวนี้จะเป็นสีแปลกตาเลยนะครับผมต่อไปเลยนะครับตัวนี้จะเป็นมัมอ่าตอนนี้เราเรายังอยู่มัมอยู่เพราะว่าสีขาวมัมนี่จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างผูก ก็ ต้องใช้ตาข่ายนะครับผมนิดนึงเพราะว่าต้นเขาเดี๋ยวล้มเอานะครับผมนี่ฮะตาข่ายแปลงตัวนี้เป็นชมพูกลีบบางนะครับหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าเราจะดูว่าเราใช้อะไรบ้างในการปลูกก็จะเป็นพวก ตอไม้นะครับเป็นไม้ค้ำยันตาข่ายพยุงของเขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าแปลงที่เป็นแปลงสีขาวดอกใหญ่เลยนะครับผม สีขาวดอกใหญ่เนี่ยเป็นสี ที่อันดับหนึ่งของตลาดเลยนะครับอันดับหนึ่ง เป็นที่ต้องการใช้มากๆเลยครับมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดเลยนะครับผมนี่คือสีขาวดอกใหญ่ สีขาวดอกใหญ่ ที่สวนก็จะมีสายพันธุ์หลักๆอยู่สองสายพันธุ์นะครับก็คือเป็น ขาวเบญจมาศญี่ปุ่น กับขาวเบญจมาศสโนนะครับส่วนมากเราก็จะเรียกแค่นามสกุลเขาทุกอย่างนะครับเป็นเป็นเบญจมาศหมด เช่นตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นเบนนะครับเรียกเบนเบนสโนเบนญี่ปุ่นสีมาเลปิงปอง มัมกีบางอย่างนี้ครับเราจะไม่เรียกว่าเบญจมาศเพราะว่าทุกตัวมันเป็นเบญจมาศอยู่แล้วนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับสวยๆแต่งทั้งดอกช่อและดอกเดียวนะครับผมเราทำทั้งดอกช่อและดอกเดียว ส่วนทางนี้นะครับเป็นสีส้ม ส้มตาแมวส้มเพชรตาแมวครับผมตัวนี้ เป็นเป็นดอกปิงปองเหมือนกันครับเป็นดอกปิงปองดอกแข็งนะครับผมตัวนี้แต่ว่าตัวนี้จะดอกเล็กกว่านะครับ แล้วเรามาดูกันที่สี สีสีสีสันสวยงามนะครับตัวนี้จะถูกใจวัยรุ่นหน่อยนะครับผมวัยรุ่นจะค่อนข้างชอบเพราะว่าช่วงงานปัจฉิมงานอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาก็ต้องการใช้ ครับว่ามีสีสันที่ฉูดฉาดนะครับสีเขียวแปลกตาสีม่วงนะครับผมสีม่วงตัวนี้เป็นมัมมาเลจากประเทศมาเลนะครับเป็นสายพันธุ์จากมาเลมาเลเซียครับผมชมพูนะครับสีม่วงสีเขียวนะครับ นี่จะเป็นออกสีสีแดงนะครับตัวนี้จะมีออกแปลกๆนิดนึง ดอกไม้ที่สวนเรานะครับก็จะเป็นสีขาวและสีเหลืองครับ เราจะเน้นแค่สีขาวและสีเหลือง พวกดอกสีแบบนี้นะครับ เราก็จะปลูกบ้างนะครับ แต่ว่าเราจะปลูกเป็นฤดูกาลที่จริงก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ความต้องการของตลาดนะครับ เขาจะต้องการแค่สีขาวและสีเหลืองครับ เพราะว่าสีขาวและสีเหลืองเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกงานเลยครับผม สามารถใช้ได้ทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดครับผม วิธีการดูแลรักษานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปลูกเลยนะครับ เบญจมาศเนี่ยเราจะไม่ใช้เมล็ด เราจะใช้ยอดในการปักชำเอานะครับ ซึ่งแปลงแม่พันธุ์เนี่ยเราต้องปลูกในโรงเรือน เพราะว่าเขาโดนฝนไม่ได้นะครับผม แล้วก็ต้องเปิดไฟให้ตลอดนะครับผม เปิดไฟให้ตลอด แล้วพอเราได้ต้นกล้ามาแล้วนะครับผม เราก็จะมาลงปลูก ช่วงปลูกได้ช่วง เจ็ดวันแรกนะครับ เราก็จะเริ่มใส่ขี้ไก่นะครับผม แล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก บ้านเราเลยครับ ดอกไม้นะครับ ถึงจะเป็นดอกไม้ที่เหมือนจะปลูกยาก แต่ที่จริงก็ปลูกเหมือนผักบ้านเราเลยนะครับผม พอปลูกได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เราก็ใส่ไฟตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกสิบเลยครับ หกสิบ วันนะครับ สอง เดือน เราก็เริ่มใส่ไฟ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาไฟหลอดไฟออกนะครับผม พอเอาหลอดไฟออกแล้วนะครับ เราก็นับไปอีก หกสิบ วันนะครับ อีกสองเดือน กว่าเขาจะที่จะเป็นดอกที่สามารถพร้อมตัดจำหน่ายได้นะครับ ตั้งแต่ระยะเวลาปลูกจนถึงตัดดอกขายนะครับ ผมใช้เวลาทั้งหมด สี่ เดือนนะครับผม ช่วงระยะเวลาตัดดอกนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับ คือช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝน ฤ-อ่า เข้าสู่ฤดูฝน แล้วก็ช่วงหน้าร้อนที่อาจจะมีฝน ถ้าฝนตกเมื่อไหร่นะครับ พวกเชื้อรา แมลง แมงกินูนนะครับ ผมมันก็จะมากัดกินดอกเรานะครับ ที่สวนก็ใช้เป็นพวกน้ำส้มควันไม้ครับผมเป็นสารชีวภาพไล่แมลงกำจัดแมลงครับ ก็จะเป็นพวกส่วนมากก็จะเป็นเป็นปัญหานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับฝนแล้วก็แมลงนะครับผมเพลี้ยต่างๆก็มีเช่นกันครับผม ก็การปลูกนะครับ ก็ค่อนข้างถือว่าถ้าจะว่าง่ายก็ว่าง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าจะว่ายากก็ว่ายากนะครับผม แต่ว่านี่ฮะครับผมครับ ตอนนี้นะครับผมก็เป็น Young Smart Farmer ปี หกสี่ ครับผม ก็เข้าไปได้คำแนะนำดีๆจากสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ เพื่อ อ่าเข้าร่วมเป็นสมาชิกนะครับ เป็น Young Smart Farmer เพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ จากจากสำนักงานเกษตรนะครับ ในการปรับปรุงดินใช้ดินอย่างไรนะครับ การปลูกอย่างไรเกี่ยวกับการปรับปรุงสภาพดินอะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอด้วยครับผม นะครับท่านใดสนใจนะครับที่อ่าอยากศึกษาดูงานสนใจในการปลูกนะครับ สามารถ เข้ามาดูงานนะครับที่บ้านไร่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ครับ หรือท่านใดสนใจอยากเข้าดูหน้าเฟซนะครับซันฟรังซิสฟาร์มนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับผมสามารถเข้า inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าสนท่านใดสนใจนะครับผม ครับ